คนที่ดูอย่างนี้ไงเราจะรู้สึกแบบพี่วิแกต้องใช้แรงในการดึงตึงเอ้ยพี่วิไม่ใช่พี่ปรางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงแล้วพี่วิแอบเจ็บเปล่าแล้วไม่บอก
อ๋อไม่ไม่ เบา
เบา
ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้อ้อย
เดี๋ยวก็รู้ อ้อยคงไม่ต้องทำอะไรอะนะคะ
เดี๋ยวก็รู้ นะคะ ในกรณีอย่างเงี้ยหนังเขาเหลือเยอะนะคะ
ค่ะ
หนังเหลือเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไลท์เราก็มาเก็บ
เราเรียกกันเป็นหนังเลย
เก็บที่ตรงขมับ
ตรงขมับเหมือนเดิม
ค่ะ นะคะ เก็บที่ตรงขมับ นะคะ
สำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านผิวหน้านะคะแต่สำหรับอ้อย ไม่ต้อง ไม่มี
งั้นก็ไม่ต้องงั้นก็ไม่ต้องต้องงั้นก็ไม่ต้องได้เบิกของไปใช้ฟรีใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีปัญหา
บางครั้งก็จะมีปัญหาขึ้นมานะวินาทีนี้เลยทีเดียวนะคะพอเราพูดจบไปปุ๊บโอ้รู้สึกหน้าแย่หนังหน้าแย่นะคะผดผื่นขึ้นหน้าดำหมองคล้ำมีจุดมีรอยตีนกา
แล้วบริเวณ แหมเดี๋ยวก่อนให้โค้ดมาที่ที่บริเวณคอก่อนนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาที่คอย่นช่วยโค้ดมานิดนึงนะคะเดี๋ยวดูลำคอด้านนี้นะคะ
เป็นเส้นๆ
นะคะ เห็นไหมคะ
คอก็ช่วยได้
เห็นไหมคะ คือโค้ดเข้ามาเห็นเห็นเห็นนี่ไม่ใช่ว่าเห็นคอเห็นถึงความเหี่ยวไหมคะเห็นนะคะอ่า
ขอโทษแทนพี่วีด้วย <laughs> ขอโทษพี่วีนะคะที่พี่ปางต้องพูดแต่ว่ามันจะดีขึ้นไงคะ
อ่าโทษนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะนะคะ เวลาที่ไล้คอเนี่ยนะคะให้ไล้ไปทางด้านหลัง ไม่ให้ไล้ขึ้นไล้ลงนะคะ
ด้านหลัง
ให้ไล้ไปทางด้านหลังนะคะ
อะไรที่หย่อนคล้อย ขึ้นได้หมด แล้วแต่ผู้ชมจะไปใช้นะคะ
นะคะ
จะสวยจะสวย แต่เราเป็นผู้หญิงนะเราต้องบำรุงบ้างอะไรบ้างนะพี่วิ
ค่ะ
จบค่ะ จบค่ะค่ะ
นะคะ
ไม่เจ็บนะ
ไม่ค่ะ
จริงๆนะ
จริงๆ
โอเค คุณแม่อ้อยเนี่ยเคยไปแบบ super lifting อ่ะโหกระตุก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 เงี้ยเห็นแล้วเจ็บแทน
อ๋อเหรอคะ
จริงค่ะ
อันนั้นมันเป็นคลื่นไฟฟ้า
ใช่ใช่ค่ะแล้วมันจะกระตุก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 
ค่ะ นะคะแต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีพัดลมมันจะไวมากนะคะให้ทาให้ทาแล้วก็พัดลมเป่ามันจะแห้งไว
จะช่วย
นะคะเพราะว่าตอนเอ่อครีมเนี่ยมันเป็นครีมเอ่อเนื่องจากเป็นครีมอ่าเดี๋ยวถ้าหมดล็อตนี้นะคะ อ่ามันมีตัวใหม่ออกมาแล้วก็คือว่าสำหรับใช้ <laughs> หน้าร้อนเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นซีรั่ม
ก็จะซึมซาบเร็ว
ทาปุ๊บซึมปั๊บเลยนะคะ
อุ้ยเราจะดึงไม่ทันเลยคะหมายถึงยังไงคะ
ทันค่ะทัน
ก็คือทาปุ๊บขึ้นไปเลยอย่างนี้
ค่ะรูปแล้วปุ๊บขึ้นไปเลยนะคะจะง่าย
ตึงเลยทีเดียว
นะคะอันนี้นับหนึ่งถึงสิบนะคะเสร็จแล้วเนี่ย นะคะ นี่ก็คือผ่านแป้งเหมือนกัน นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะแปะไว้ก่อน เพราะตาแกห้อยเยอะนะคะ นะคะ
แต่จำได้จากเทปที่แล้วนะเนี่ย
ทีนี้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ นะคะ เราจะแก้มันไง ก็คือว่ามันเป็นร่องอย่างนี้ เราถูตามร่องเสร็จแล้วเราก็คลี่ออกโดยการรีดมาข้างหลัง นะคะ ในการกวาดมาข้างหลัง ทำทุกวันทุกวันร่องนี้จะตื้นขึ้นจะหายไป แล้วตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ ก็ทาโปะทิ้งไว้เลยตรงร่องเนี้ย
เราจะยิ้มได้อะไรได้คือหมายถึงว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วหน้าเราตึงแล้วหน้าเราจะ
ทำได้ทุกอย่าง ค่ะตัวนี้เป็นครีมบำรุง ไม่ใช่ตัวมาร์ค เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถยิ้มได้ทำอะไรได้หัวเราะได้โดยที่ไม่เหี่ยวเลยนะคะทีนี้ตาคุณวิเนี่ยข้างนี้ตกมากนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะทำวิธียกหนังตาขึ้น จะได้เห็นชัดเจนขึ้น
การแพทย์เกาหลีต้องยอมสู่ฮกให้พี่ปราง ด้วยครีมหยดน้ำ
นะคะ
ไอ้ที่เงียบนี่ไม่ได้อะไรนะคะตื่นเต้น
จริงๆแล้วถ้ามีพัดลมตัวเล็กๆอาจจะดีมาก เนี่ยดูซิแม้กระทั่งหนังตาก็เป็นเม็ดนะคุณวิ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะคะ มันจะละลายออกไปเลยนะเนี่ย มันจะละลาย ดูสิ เนี่ยแข็งเป๊กเลยเนี่ย
พี่ไม่มีสามีไหมคะ
อันนี้สิวหินนะเนี่ย
สามีที่บ้านคงจะต้องแบบว่าเครียดบ้างอะไรบ้างในช่วงหลังจากที่ใช้ครีมหยดน้ำไปแล้วนะคะ ภรรยาสวยเด้งขึ้นมาขนาดนี้ สามีต้องเครียดแน่ๆเลยค่ะพี่วิ
อาจจะต้องขอวีซ่าในการออกจากบ้าน
นี่ พี่วินะคะ <laughs> จะไปไหนนะคะเดี๋ยวนี้ต้องตามพี่วิแหละ
นะคะ นะคะ พอไลท์ขึ้นเราก็นับนะคะ นับหนึ่งถึงสิบ ทำทุกวันทุกวันเนี่ยหนังตายกนะคะ หนังตายกขึ้นไปแล้วก็ลูกตาจะกลมโตขึ้นนะคะ เพราะว่าในกรณีของคนที่หนังตาหย่อนลงมาปิดเนี่ยนะคะ เนี่ยคอยดูนะ เดี๋ยวเม็ดอันเนี้ย ทาไปทุกวันทุกวันทุกวันมันจะหลุดออกมาเป็นเป็นรูเลยนะตรงเนี้ย
เออเห็นแล้วอยาก อยากให้มันหลุดอ่ะ
อืม อืม
เพราะมันอยู่ตรงเปลือกตาค่ะถ้าเป็นอ้อย
ใช่
อ้อยมีนะ มีมีอ้อยก็มีค่ะไอ้เนี่ยมันไม่ออกอ่ะมันขึ้นมาเอง
นี่เหรอคะ นะคะ
อ้อยก็มีอุ้ยอ้อยก็มีอ้อยเจอจุดบกพร่องในร่างกายแล้วค่ะอ้อยมีสิวหินที่เปลือกตาต้องใช้ครีมหยดน้ำปริง
แต่ถ้ามีเล็กน้อยก็ ก็คือมันต้องปัญหาเยอะๆพี่ถึงจะให้นะคะ แต่ถ้าปัญหาน้อยนี่ก็คงต้องซื้อไปนะคะ
นอกจากปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะปัญหาสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอของอ้อยเนี่ยก็อาจจะมีเยอะบ้างอะไรบ้างมันไม่ต้องล้างหน้าถึงจะเห็น
นะคะ เอ่อ ลืมตาขึ้นมานิดนึง ดูสิคะว่าตาสองข้างหันไปทางน้องอ้อย
อุ๊ยอันนี้
โตขึ้นไหมคะ
อันนี้อันนี้ชัดมากชัดกว่าพี่จิ๋มอีก
ค่ะ นะคะ
แสดงว่าหน้าแย่มาก
หมายถึงว่าคำว่าชัดหมายถึงว่ามันมันมันยกขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs> คือมันตกเยอะไงฮะ ตกเยอะ มันยกขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไลฟ์อ่า
แหม เราก็ห้าแล้วเนอะ
ถ้าเราไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยมันจะยกขึ้นแบบชัดเจนมากนะคะ
ตายแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขไปแล้วค่ะพี่วิตอนนี้
ค่ะตัวเนี้ยสิบกว่าปีนะคะ
อืม
สิบกว่าปีที่พี่ขายมาเนี่ย ไม่เคยผิดหวังนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใช้เลย
ก็แหมก็ดูพี่ปรางสิเชียร์เต่งตึงขนาดนี้
นะคะ ค่ะ นะคะ อ่า น้องอ้อย สองชั้นชัดเจนไหมคะ ช่วยโค้ดเข้ามาเห็นชัดไหมคะ ชัดไหมคะ
ชัดชัดกว่า
มอง มอง มองกล้องค่ะ ชัดไหมคะ
จะบอกว่าจะบอกว่าอันเนี้ยอันเนี้ย
ตาเขาจะดูโตขึ้น
อันเนี้ยชัดกว่าพี่จิ๋มอีกเพราะว่าของพี่จิ๋มแกแกหน้าตึงไง
เขานิ่ม อ่า
แต่ของพี่วินี่เขาจะแบบว่าเป็นริ้วรอยชัดเจน
ค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วดู ดูตรงจุดที่ ที่ตาตกนะคะ นะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเห็นว่า อ่า
เป็นชั้นขึ้นมานะคะ
ชั้นขึ้นมา
อ่าอ่า
ยก ยกขึ้นมาเยอะขึ้นนะคะ
คือเป็นเห็นว่ามีตาสองชั้นชัดขึ้น
ยกขึ้นมาเยอะขึ้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูนะคะ หางที่ตก เดี๋ยวดูหางที่ตกนิดนึงนะคะ
หางที่ตกหางตกนี่มันลักษณะอ๋อค่ะ
หางตาค่ะหางตา นะคะ หางตาตกแหม เก็บพี่ทุกช็อตเลยนะ
อย่าให้พลาดค่ะท่านผู้ชม
ได้ค่า ได้ค่าเก็บใช่ไหม
<laughs> อย่าให้พลาดค่ะ
นะคะ หางตาตกเนี่ย เราแค่ยกขึ้นมาเบาๆนะคะ เราก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาไว้ตรงขมับนะคะ ถามว่าแล้วมันจะไปไหนนะคะ
ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวรอมันกลับมาพี่จะถามให้ว่าไปไหนมานะคะ
เป็นคำตอบเดิมค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูจากเบรกที่แล้วนะคะอย่าได้ตอบคำถามเหล่านี้อ้อยอีกเลยจะไม่ถามอีกแล้วค่ะเข็ด
นะคะ
มันจะไปไหนก็ช่างมันเถอะค่ะถ้าเราสวยขึ้นเอาจริงๆนะไปไปถามไปถามมาเออช่างมันเถอะถ้าเราสวยขึ้นถ้าเราเต่งตึงขึ้น
<laughs> เนี่ยนับหนึ่งถึงสิบนะคะ
ค่ะ
นับหนึ่งถึงสิบเนี่ยสองรอบนะคะแล้วอ่าถ้ามีพัดลมเป่าอ่ะจะไวมาก
แล้วก็แบบมีพัดลม
แล้วถ้าสมมุติว่าในในเคสที่ว่าอ่าเราทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ
หมายถึงไอ้ตึงๆอย่างเงี้ยเนาะแต่เพื่อความสวยทำได้นะ
มันจะตึงค่ะ มันจะตึงขึ้นไปเลย ก็คือมันจะยกกระชับขึ้น
อุ้ยอย่างนี้อ้อย
มันจะยกกระชับขึ้นค่ะ
อย่างนี้อ้อยไม่เชิดขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะพี่วาง
ค่ะ ก็แล้วแต่ที่ว่าเราต้องการให้มันไปในทิศทางไหนนะคะ อ่า น้องอ้อยดูสิคะ มองตรงไปข้างหน้านะคะ
จริง
นะคะ
ไม่พี่วิอย่าเพิ่งซีเรียสแต่ตอนนี้คือมันข้าง
อันนี้มันจะพับเข้าไป
<laughs> พี่วิหน้าตาหน้าตาเหมือนแบบฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามามองฉันกันขนาดนี้ไม่ใช่คือว่าจะไม่ได้มีกระจกให้เดี๋ยวมีเดี๋ยวเห็นค่ะเดี๋ยวเห็นค่ะ
<laughs> เย็นสบายไหมคะ ค่ะเย็นสบายไหมคะเอ่อกล้องไม่ทราบว่าเห็นภาพไหมคะ
ค่ะ
มันยกขึ้นเห็นชัดไหมคะเพราะว่าพี่พี่มองไม่เห็นนะคะ
ชัดมากชัดมาก
แล้วคอข้างนี้ลองลองข้างนี้จะเหี่ยว